กับสวัสดีญาติโยมทุกท่านนะคะ ตอนนี้ท่านกำลังชมรายการเป็นการถ่ายทอดสดนะคะ เป็น Facebook Live ทาง Facebook Page BWPP Channel นะคะ ซึ่งตอนนี้เรากำลังไลฟ์หรือว่าถ่ายทอดสดมาจากงานปฏิบัติธรรมเป็นอาจาริยบูชา เพื่อที่จะรำลึกถึงหลวงปู่ชานะคะ ประจำปี 2560 ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย 16 มกราคม ปี 2560 ก็จะเป็นปีที่ 25 ที่หลวงปู่ชาได้จากเราไปแล้วนะคะ แต่ความยิ่งใหญ่ที่สานุศิษย์มารวมตัวกันยังคงอยู่ค่ะ เป็นประเพณีที่เกิดขึ้นต่อเนื่องมาตลอด 25 ปี และวันนี้นะคะเราก็จะได้นิมนต์พระคุณเจ้านะคะ เกจิอาจารย์ครูบาอาจารย์หลาย ๆ ท่านซึ่งมาจากทั่วทั้งประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกจะมาเล่าสู่กันฟังค่ะว่า ในโอกาสที่ท่านทั้งหลายได้เคยอุปถากอุปถัมภ์รับใช้หลวงปู่ชาได้ใกล้ชิดท่านนะคะ เราจะได้เรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์ในอดีตเมื่อ 20 30 หรือ 40 ปีที่แล้ว และตอนนี้เราก็จะได้สนทนาธรรมนะคะ กับท่านพระครูปลัดอภิญจโนค่ะ ท่านเป็นมาจากวัดมาบจันทร์จังหวัดระยองนะคะ ซึ่งเป็นวัดสาขาหมายเลขที่ 73 กราบนมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ ท่านใช้ไมโครโฟนคุยได้เลยเจ้าค่ะ
เจริญพรนะ
เจ้าค่ะ
อาตมาก็พระอนันต์นายโยมอกิญญโน บวชได้41 พรรษาบวชที่วัดหนองประพง มีหลวงปู่ชาเป็นพระอุปัชฌาย์อาจารย์
ท่านเจ้าค่ะท่านตอนบวชเนี่ยค่ะ
อาตมา
ท่านทันที่จะอยู่กับหลวงปู่ชาสักกี่ปีเจ้าคะ
ก็ตอนที่บวชนี้หลวงปู่ชายังแข็งแรงอยู่นะสุขภาพยังแข็งแรง
เจ้าค่ะ
ยังเทศยังสอนและท่านก็ยังมาพาทำวัดสวดมนต์เช้าเย็น ที่ก็พานั่งสมาธิด้วย
เจ้าค่ะ อ๋อเป็นเวลากี่ปีเจ้าคะ
จำพรรษาที่นี่เฉพาะจำพรรษานี้4 ปี
ที่ท่านได้อุปถากใกล้ชิดนะเจ้าคะ
เจริญพร19 2519
เจ้าค่ะ
20 21แล้วก็22
อ๋อเจ้าค่ะ
จนถึง23ก็ท่านก็ส่งไปจำพรรษาที่สาขา
เจ้าค่ะ พวกเราซึ่งไม่มีโอกาสแบบนั้นก็เลยอยากจะรู้ว่าค่ะว่า การที่ได้อยู่ใกล้ชิดหลวงปู่เนี่ยนะคะ ท่านได้เห็นวิธีการสอนของหลวงปู่ ซึ่งญาติโยมควรจะจดจำและนำไปประยุกต์ใช้ยังไงเจ้าคะ
ในการเทศสอนของหลวงปู่นี้ท่านบอกว่า ไม่ใช่เฉพาะว่าท่านอยู่ในธรรมาสน์ ถึงเป็นการเทศ ท่านอยู่ในอริยบทไหนก็ตามนะท่านก็จะเทศสอนเราได้เสมอ ทุกอริยบทของท่าน
ท่านเทศสอน
โดยที่ไม่พูดก็ได้
โอ
ทำให้ดู
้ เจ้าค่ะ
นะทำให้ดูก็ได้
เจ้าค่ะ
นะเป็นการเทศสอนของท่าน
โอ้ท่านเป็นครู 24 ชั่วโมงเลยนะเจ้าค่ะ
ถูกต้องทุกอย่างเลย
แล้ว
ทุกอย่าง
ที่หลวงปู่ท่านเคยสอนท่านอาจารย์แบบที่ท่านอาจารย์ประทับใจเลยคือเหตุการณ์ไหนเจ้าคะ
จริงๆประทับใจนี้เรามีความศรัทธาในท่วมท้นใน องค์หลวงปู่อยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้นก็มีความระมัดระวัง แล้วก็ท่านจะสอนเรา แม้แต่ว่าเรานี้ จิตของเราจะเคลื่อนไหวออกไปยังไง ท่านก็กำราบจิตของเราอยู่เป็นสมาธิเลย
ท่านรู้เหรอคะว่าจิตเราเคลื่อน
รู้เลยอาตมานั่งกับท่านนี้ใกล้ๆอย่างนี้ คิดออกไปข้างนอกไม่ได้นะต้องนั่งอยู่กับพุทโธ อย่างนี้พุทโธตลอดเวลา
หมายความว่าพอจิตท่านอาจารย์เคลื่อน
ใช่ ยินดีไม่ได้เลยใช่
หลวงปู่ท่านทักเลยเหรอเจ้าคะท่านทักยังไงเจ้าคะ
ทักเลย อย่าง สมมติว่ามีโยมเขาเอาน้ำส้มคั้นมาแก้วหนึ่ง
เจ้าค่ะ
มาถวายหลวงปู่ ไอ้เราก็รู้ไปมากขึ้นว่าไอ้นี่คือวิตามินซี วิตามินซีสูง
อ๋อเจ้าค่ะ
เริ่มปรุงแต่งแล้วก็เริ่มชอบใจแล้ว
เจ้าค่ะ
ว่าวิตามินซีอันนี้มันดีนะ เท่านั้นนะท่านก็ รับประเคนอยู่ตรงนี้ท่านก็หันมามองหน้าเราเลย อันนั้น อันนี้มันที่ตายนะ มันเป็นที่ตายนะอย่าไปยินดียินร้ายทำนองนั้นนะอย่าไปพอใจยินดี ในสิ่งนี้ เราจะ เป็นทุกข์กับสิ่งนี้เราจะเกิดมาตายอีก
โอ
ท่านก็บอกเราอย่างนี้เราก็รู้แล้ว
้
เราก็สำรวมระวังใจของเรา อยู่เสมอท่านยิ่งอยู่ใกล้ท่าน ยิ่งถ้าเขารับคำสอนของท่านตลอดเวลาเราต้องมีสติ ท่านจะหัวเราะท่านจะแสดงกิริยายังไงเราต้องมีสติ ดูใจของเราไว้
โอ้โห
เสมอ
พลาดนิดเดียวท่านก็หันมาช่วยเตือนใช่ไหมเจ้าคะ
ไม่ได้เลยพลาดนิดเดียวท่านมามองหน้าเราอย่างนี้
โอ้โห
มองหน้าเราอย่างนี้ แต่องค์อื่นแล้วอาตมาไม่ทราบนะเพราะอาตมาก็อยู่ใกล้ชิดตรงนั้น อุปถาก
ท่านเจ้าขาหลวงปู่ท่านทราบได้ไงคะ
อันนี้ก็คงเป็นความสามารถพิเศษของครูบาอาจารย์ที่ท่านมีบารมีมากๆท่านมักจะมีความรู้อะไรที่พิเศษที่จะ สอนเรา นะที่จะทำให้เรานี้ มีสติในการปฏิบัติมากขึ้น อันนี้ทำให้เรามีศรัทธาของเรามันก็ท่วมท้นอยู่แล้วเราก็ยิ่งมีความระวัง มากขึ้นไปอีก ก็เป็นวิธีการที่ทำให้เรามีสติและก็มีสมาธิด้วย
เจ้าค่ะ
เมื่อเราติดขัดในปัญหาธรรมะ เช่นอาตมานี่เดินจงกรมอยู่ ก็ว่าวิธีไหนที่จะเป็นวิธีปฏิบัติ และวิธีที่จะได้ผลที่ถูกต้อง
เจ้าค่ะ
เราก็คิดเราเดินจงกรมเป็นชั่วโมงชั่วโมงภาวนาสมาธิ พอหลวงปู่ท่านให้โอวาทท่านก็พูดเรื่องนี้ขึ้นมาเลย
อืม
เหมือนกับท่านจะเทศให้เราฟังเลย
เจ้าค่ะ
แต่จะไม่ใช่อาตมาองค์เดียวทุกๆองค์ก็จะลักษณะ เหมือนกัน
เหมือนกับว่าทุกคนจะพูดพร้อมกันว่าติดเรื่องไหนท่านก็จะพูดเรื่องนั้นในวันนั้นเวลานั้นพอดีเลยใช่ไหมเจ้าคะ
เรื่องไหน ใช่สอนเรื่องนั้น ใช่ใช่เพราะฉะนั้นความที่ประทับใจในที่ท่านให้ธรรมะประการหนึ่ง ในความเมตตาของท่านที่มีต่อพระเณร นะที่อาตมาซาบซึ้งใจเนี่ย เพราะอาตมาเองก็รับประเคนอาหารแล้วก็ถวายหลวงพ่อตอนเช้าที่หอฉัน เป็นคนที่รับประเคนแล้วจัดอาหารถวายท่าน วันหนึ่งอาหารมันก็ค่อนข้างจะน้อย ท่านก็ถามอาตมาว่า นันอาหารมีแค่นี้หรือ
เจ้าค่ะ
ท่านก็มองไปที่พระเณรลูกหลานท่านนั่ง60กว่ารูป ท่านก็มองไป อาตมาก็ตักอาหารนานพอแล้วเอาไปให้หมด หลวงปู่ไม่ฉันวันฉันนิดเดียว
เพื่อจะแบ่ง
เพื่อที่จะแบ่งให้ลูกๆของท่านให้ทั่วถึงองค์ท้ายที่สุด แม้ว่าเป็นสมณเณรอย่าให้ขาดตกบกพร่อง
โอ้ นี่เป็นหลักเลยไหมคะที่จนปัจจุบันนี้ที่ทางวัดก็ยังจะ
ยังมีเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันให้ถึง
เจ้าค่ะ อืมค่ะ
นะแจกแบ่งกันเอกลาภได้มาท่านบอกว่าถ้าผมจะเอาเอกลาภของผมเนี่ยคนเดียว นะขนไป10 ล้อรถบรรทุกก็ไม่หมด ถ้าเรามาดูปัจจุบันนี้ เราเห็นได้ว่าเป็นร้อยคันก็ไม่หมด ใช่ไหมสิ่งที่ท่านมี อันนี้เป็นเพียงว่าของภายนอกเท่านั้นเอง
เจ้าค่ะ
อันนี้ว่าใจของท่านที่มีเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไปได้ตลอด ญาติโยมที่มาหาท่าน เขาจะทำรั้ว กั้นเอาไว้ให้เป็นเวลารับแขก
เจ้าค่ะ
ท่านก็บอกไม่ได้ ญาติโยมที่มานี้ มาด้วยความเคารพคารวะท่านเขามีทุกข์มานะ เขาไม่ได้พบเราเขาจะเสียใจ ท่านก็ไม่ยอม ท่านจะต้องนั่งรับแขกตั้งแต่ฉันเสร็จไปจนถึงเย็น หลวงปู่ไม่ได้พักกลางวัน
เป็นเวลากี่ชั่วโมงเจ้าคะ
ตั้งแต่เช้ามาแล้วนะไปหอฉันมาตั้งแต่8 โมงมาแล้วก็ถึง6 โมงเย็น
8 โมงถึง6 โมงเย็นเหรอเจ้าคะ
รับแขกตลอด
ก็จะมีแวบ
ญาติโยมมาทั้งวัน
ไปห้องน้ำบ้างนิดหน่อย
ก็น้อยน้อยครั้งมากเลยท่านอดทนมากด้วย
ท่านนั่งยาวเลยเหรอคะ
นั่งอย่านั่งนานมากเลย
ขอนับชั่วโมงหน่อยนะเจ้าคะ
นับชั่วโมง
8 9 10 11 12บ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่ห้าหกท่านเลิกกี่โมงคะ
นั่นแหละ ก็6 โมงก็จะเริ่มส่งน้ำละประมาณนี้
อุ้ยเกินเวลากฎหมายกำหนดค่ะเกิน8 ชั่วโมงเจ้าค่ะ
เกินเวลา ทุกวันทำอย่างนี้
โอ้ย โอ้ย
ทุกวันไม่มีเวลาพักผ่อน แล้วก็มีพระท่านมาเดินทางมาแล้วก็มาถามหลวงพ่อครับได้วันนี้ได้พักหรือยัง ท่านบอกว่าผมไม่มีบุญขนาดนั้น อาตมาก็นั่งฟังอยู่ก็โอ้ครูบาอาจารย์ไม่ได้พักเลย บางทีเราก็จะต้องแอบไปพักเราไม่ไหว
ว่าจะถามว่าท่านก็ต้องนั่งด้วยสิเจ้าค่ะ
นะ เราก็ไม่ไหวเราก็แอบไปพักด้วยแต่หลวงปู่ไม่ได้พักเลย
ท่านแอบ
ได้แต่ความ
ไปพักได้เหรอคะ
นะ ก็หลบไปถึงเวลาก็ <laughs> ถึงเวลาก็เวลานี้คงจะมีสมณเณรด้วยไง
เจ้าค่ะ
มีสมณเณรอยู่ด้วยอาตมาก็หลบไปพักหน่อย
เจ้าค่ะ
เพราะว่าอาตมาก็ต้องตื่นเช้าทำวัดด้วยเนี่ย
เจ้าค่ะ การที่ท่านได้มีโอกาสนั่งอยู่ข้างๆหลวงปู่ ญาติโยมมามากมายท่านพอจะเห็นไหมคะว่าความทุกข์ที่ญาติโยมนำเรื่องราวมาหารือมาขอธรรมะจากหลวงปู่เนี่ยมันคือเรื่องอะไรกันคะ
ทุกเรื่องนะสารพัดนะตั้งแต่ว่าเรื่องครอบครัวเรื่องสามีภรรยาเรื่องกิจการค้าทั้งหลายการบริหารการงานทั้งหมดเลยทุกเรื่องเลยที่มีความทุกข์ ก็จะมาพูดให้หลวงปู่ฟังหลวงปู่ท่านก็จะอธิบายเป็นธรรมะ แก้ไขไปเขาก็หายจากทุกข์ไปได้อย่างนี้เป็นต้น
อ๋อเจ้าค่ะแล้วท่านตอบได้ทุกเรื่องเหรอคะ
ให้ไปได้ ทุกเรื่องเลย ตอบได้ทุกเรื่อง
แล้วท่านมีจังหวะในการให้ธรรมะยังไงเจ้าคะ
ท่านจะถามว่าเป็นยังไงอย่างโยมคนหนึ่งมาเป็นยังไงมีอะไร ก็มีความทุกข์นะ ตอนนี้เขาก็เลี้ยงหมู นะหมูมันก็ ขึ้นราคานะเขาก็ดีตอนนี้หมูมันราคาตก เขาก็ทุกข์มากขาดทุนย่อยยับ
อืมค่ะ
หลวงพ่อชาบอกว่า หมูมันราคาขึ้นหมูก็ตาย ราคาลงหมูก็ตาย ท่านก็ตอบแค่นี้
ตอบแค่นี้เหรอคะ
ตอบแค่นี้เขาก็เข้าใจแล้วอ๋อไอเรานี่เป็นทุกข์เพราะราคาหมูที่มันตกลง แต่หมูมันตายเรานี่ยังไม่ตายเลย เขาก็เข้าใจในธรรมะสั้นๆแต่ว่าดูเหมือนกับว่าเป็นธรรมะที่เป็นอัศจรรย์ ที่สามารถ
เจ้าค่ะ
แก้ไขในใจของเขาที่มีความทุกข์เนี่ยให้มันปล่อยวางไปได้
ปัจจุบันท่านอาจารย์ก็ รับหน้าที่สอนผู้อื่นแล้วนะคะ ท่านได้ความรู้ได้เทคนิคจากการที่ได้อยู่ใกล้ชิดหลวงปู่ชาเพื่อไปสอนญาติโยมอะไรบ้างคะ
เจริญพร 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 ก็ยังมีญาติโยมก็ถามว่า เขาเนี่ยเห็นคนเนี่ย ไม่ได้ทำความดีอะไร
เจ้าค่ะ
นะทางกิจการค้าก็ร่ำรวยขึ้นมา ทำไมเขาร่ำรวยล่ะเขาก็อยากจะเป็นอย่างนั้น ไม่ต้องมีศีลธรรมก็ได้ขอให้ได้เป็นคนรวยอย่างนั้นก็พอ
อืมเจ้าค่ะ
ธรรมะก็บอกว่าหลวงปู่ชาก็สอนว่า ทำบุญทำความดีเนี่ยไม่ได้เพื่อรวยนะ เพื่อความดี ทำดีได้อะไรก็จะได้ความดีไม่ใช่ได้ความรวย เขาก็กลับจิตกลับใจได้ว่าโอ้ เข้าใจแล้ว เขาเข้าใจว่าทำไมเราทำดีแล้วเราไม่รวย สักทีหนึ่งไม่ดีสักทีหนึ่งคนที่ไม่ดี กินโกงทำไมรวยบอกมันคนละอย่างกันเท่านั้นเองเป็นอัศจรรย์ว่าแม้เราเอาธรรมะของท่านมาพูดอย่างนี้ โยมคนนั้นก็กลับใจที่ว่า ต้องการความดีมากกว่า คนอย่างอื่น
แล้วถ้าจะถามว่าถ้าต้องการความรวยต้องทำอย่างไรเจ้าคะ
ทำความรวยนั้นก็มีศีลเราก็รวยแล้ว เราละความโลภเราก็รวยแล้ว นะพอดีแล้วถ้าเราไม่ที่ต้องการที่จะต้องการอะไรมากเพราะคนที่
อืมเจ้าค่ะ
ความพอดีนั้นหายาก ท่านเคยถามโยมคนหนึ่งว่าเงินเดือนเท่าไหร่ เงินเดือน 5,000 ครับพอไหม โยมตอบว่าพอครับคนที่บอกว่าพอมันหายาก
โอ้เจ้าค่ะ
มันหายากถึงจะมีมากเท่าไหร่แต่ยังมีความอยากอยู่มันก็ยังไม่รวยเท่าไหร่
อืม
นะคนที่พอนั่นแหละก็คือคนรวย
โอ้โห
เป็นแบบนั้น
โดนกันเลยเป็นแถบๆเลยนะคะสุดท้ายค่ะท่านขา
อย่างนั้น
ปีนี้ก็เป็นปีที่ 25 ที่หลวงปู่ท่านจากไปแล้ว
เจริญพร
แต่ว่าความเข้มแข็งของสังฆะของสาขาหนองป่าพงต่างๆเนี่ยยังเหมือนเดิม
เจริญพร
ญาติโยมที่มาวันนี้ก็มากมายมหาศาลครูบาอาจารย์ก็มาจากทั่วโลกเหมือนเดิมโดยไม่ได้นัดหมายคือแทบไม่ต้องนัด
เป็นอัศจรรย์ เป็นอัศจรรย์ เป็นอัศจรรย์เป็นอัศจรรย์
อะไรทำให้ การเผยแผ่พระพุทธศาสนาในวัดสาขาของสายหลวงปู่ชาเนี่ย ยั่งยืนมั่นคงและเติบโตอย่างมากเจ้าค่ะ
เจริญพร การสอนที่หลวงพ่อชาท่านพาสอนคือพาทำข้อวัดปฏิบัติ รักษาศีลให้ดีแล้วก็มีข้อวัดปฏิบัติที่มีความเข้มแข็ง พระที่อยู่ที่เมืองไทยไปตั้งวัดก็ไม่ได้มีงบประมาณจากวัดหนองป่าพงไปมอบให้เลย เราจะมีบาตรมีบริขาร มีหัวใจที่ ศึกษาข้อวัดมาแล้วก็นำไปปฏิบัติ เดินจงกรมนั่งสมาธิสวดมนต์ทำวัดให้ธรรมะ ทั้งพิสูจน์ในเมืองไทยเมืองนอกก็ตาม ก็ทำแบบนี้ญาติโยมก็มีศรัทธาเลื่อมใส นะมีคนเข้ามาอุปสมบท ตลอดจนว่ามีคนมาปฏิบัติจำนวนมากขยายไป แล้วก็มีหัวใจอันเดียวกันที่สำคัญว่า มีความสามัคคีเป็นอันเดียวกัน
เจ้าค่ะ
เหมือนกับว่าในใจทุกดวงมีหลวงพ่อชาอยู่ที่นั่น มาที่นี่ไม่ต้องเรียกร้องว่าถึงปีว่าท่านต้องมานะเป็นการบังคับกันไหมไม่ใช่ทุกคนมาด้วยหัวใจมาด้วยความเสียสละมาด้วยความหัวใจที่คิดถึงพ่อ ที่ท่านจากไปแต่เหมือนกับว่าท่านยังอยู่ที่วัดหนองป่าพงนี้
โอ้โห
ไม่ได้จากไปไหน
เป็นความอบอุ่น
นั่นเป็นความอบอุ่น
นะเจ้าค่ะแล้วก็เป็นความงดงาม
ใช่ ใช่เจริญพร
ซึ่งอีกสักครู่เดี๋ยวญาติโยมจะได้เห็นความงดงามของ ครูบาอาจารย์ที่มาจากทั่วทุกมุมโลก
เจริญพร เจริญพร
เดี๋ยวก็จะมีการเดินเวียนเทียนทางนี้ใช่ไหมเจ้าคะ
ถูกต้องจะมีเป็นที่
นะคะวันนี้เป็นบุญที่หนูได้มีโอกาสมาสนทนากับท่านกราบขอบพระคุณท่านที่เมตตา
ระลึกถึง อนุโมทนานะเจริญพรอายุวันโนสุขังพลัง